สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ ตรงกับวันที่สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่พี่น้องวันสุดท้ายของเดือนกันยายนนะครับ กลับมาเบิ้งอยู่พี่น้องอันนี้ประมาณจัก ทุ่มเศษๆนี่แหละพี่น้อง พามาเบิ้ง สถานการณ์ทั่วไปนะครับ ของกบพ่อแม่พันธุ์นะครับแม่พันธุ์นะครับบนพ่อแม่พันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ที่ผมลดลดน้ำลงเมื่อวานนี่ วันนี้ผมก็เลียนแบบเก่าพี่น้องลดลงคือเก่า ก็บ่มีตายจักตัวเลยมื้อนี้ นี่ บ่มีการตายแล้วก็มีเขารู้สึกว่าเขาห่าวห่าวไหมพี่น้อง ห่าวดีดีนะครับเป็นเต้นดึกดึกดึกดีดีกินอาหารก็ดีพี่น้อง ผมก็ได้ทายมาพี่น้องเบิ่งน้ำแรกนะครับ ประมาณทุ่มหนึ่งเลยพี่น้อง กบอยู่นี่ผมว่าเสียเพราะ นั่นบ่นี่ ประมาณ ประมาณสี่ร้อยตัวผมว่าพอถึงห้าร้อยแล้วตายไป พอตายไปนำประมาณร้อยหนึ่งคือผมว่า นะครับตายมือละสามตัว สี่ตัว เดือนหนึ่งก็ร้อยตัวบนเด้พี่น้องเดือนหนึ่ง ห้าสิบตัวร้อยตัวบนเด้นะครับ ประมาณสามร้อยกว่าตัวผมคิดว่านะครับ บ่ถึงสี่ร้อยหรอก พอก็ประมาณประมาณประมาณห้าร้อยนะครับ แต่ว่ามีแต่ตัวงามเลยพี่น้องเดียว ส่วนมากตัวอะไรที่เป็นแผลแล้วตัวน้อยๆที่เขากัดตายพี่น้อง เดี๋ยวตัวงามตัวใหญ่เป็นการคัดสายพันธุ์โดยตรงนะผมว่า ปล่อยน้ำออกไปนี่เขาไปไทยไปเบิ่งทางพุ่นมันจะบอกไงเลยพี่น้องอึ้งอ่างอึ้งอ่างเลย ขนาดผมว่าให้อาหารหลายเลยพี่น้อง <coughs> ให้อาหารประมาณ ครบอยู่นี่ร้อย ร้อยสี่สิบโลมันก็สิประมาณร้อย ประมาณร้อยโลเนี่ยร้อยร้อยยี่สิบโลนี่แหละ ผมให้เขาแค่ สองกิโลนะครับปกติกบนี่ร้อยโลนี่เขาสิให้สามโลเด้ นะครับ ร้อยละสามเขาว่าการให้อาหารนะครับนี่ผมให้แค่สอง ให้สองโลนี่หมายถึงให้หมด ถึงหมูอยู่ข้างนอกพร้อมเลยพี่น้องบัวอื่นพร้อมนะครับ รวมหมดเลยผมให้แค่สองโลอันนี้ก็จะให้ ให้ในประมาณกิโลครึ่งนี่นะครับหมูหุ่นก็ครึ่งโล นะครับ โดยโดยปกติได้ผมให้ เพื่อเพื่อขันเดียวทำไหมโลเดียวเพราะว่าผม ผมตักทีละเครื่องขันนะครับ ขันหนึ่งใส่โลหนึ่งพอดีนะครับ บ่ให้บ่มือหนึ่งให้ประมาณสองโลโดยรวมในในบ่อผมนี่ให้ให้พ่อแม่พันธุ์กบนี่ครับ พอบ่ให้หลาย ให้หลายอ้วนนะครับย่านเขาอ้วน ถึงพอพันธุ์แม่พันธุ์บางบ่อก็บ่กินเด้ เขาก็ให้หยอดหยอดไปนะครับ หยอดแล้วก่อน หยอดเขาแล้วจังค่อยลงมานะครับมาเบิ่งอีกให้หน่อยๆซะก่อน ถ้าเขากินไกลก็จังค่อยให้เพิ่มอีกนะครับ เบิ่งกับนี่พี่น้อง ลังบาดนี่มันจัดกัน บ่ตายเลยพี่น้องยังดีๆอยู่ นะครับนั่น ลังบาดมือบาดเลยแผล หัวบาดเป็นหัวบาดมันยังอยู่นี่เห็นบ่พี่น้อง นี่ตัวหัวบาดมันยังอยู่เก่าอยู่นะครับ มันนี่ก็อยู่ขาเห็นบ่ขากัดกัน เจ็บขาแต่ว่าน้ำไหลเขาบ่มักพี่น้องเขามักน้ำน้อยๆบ่ได้ จักสูตรแล้วพ่อแม่พันธุ์ เยื่อน้ำไหลเด็ดขาด น้ำไหลตายนะครับ แต่เบิ่งเหมือนเต่าพี่น้องรอรุ่นเหมือนเต่าอีกนะครับนี่ตอนรุ่นตอนแรกบ่มีปัญหา นะครับตอนแรกไม่มีปัญหาเลยมื้อนี้เศร้าเศร้ามื้อนี้ก็บ่มีปัญหา แรกนี่ก็บ่มีปัญหานะครับ แต่ก็รอรุ่นนี้ละตัวสิบาดเจ็บนี่ละนี่ว่าคือเขากัดนี่ แต่ก็ลดลงแน่ล่ะบ่กัดกันปานใดดูสุขภาพเขาดีผมว่า นี่ เขาอยู่พอดีแสดงว่าคันน้ำลึกสิตายไปเลย จำไว้เลยพี่น้องคันน้ำลึกนี่ผมว่าอย่าให้ลึกนะครับ การอนุบาลเขานี่ แต่ผมเปลี่ยนน้ำทุกมื้อเด้ แรงทุกแรงนะครับผมเปลี่ยนทุกแรงนะครับ เนี่ย มันสิหนาแน่นบ่พี่น้องว่าบ่นานบ่แน่นดอกเนาะเนี่ยเนาะ เพราะว่าเขาว่าเลี้ยงร้อยตัวต่อหนึ่งตารางเมตรนะ อันนี้สี่ร้อยตัวสี่สี่สิบหกสิบหกตารางเมตรนะ แสดงว่าใส่ได้อยู่พี่น้อง สิบหกตารางเมตรก็แค่สี่ร้อยตัวนะครับประมาณ ห้าร้อยตัวที่แรกมันเหลืออยู่ร้อยสี่ร้อย นะครับ นี่ ยามแรกผมว่ามันเบิ่งดีนะพี่น้องผมว่าคนตาเหลี่ยมยามๆอยู่ นี่ตากบไปต่อยนี่ มันตาแนวอื่นนะครับ ผมมักถ่ายแต่ยามแลงมันมันค่อยถ่ายง่าย เขาก็สิเห็นเขาเลยนะครับ เห็นว่าเขาเฮ็ดจั่งใดอยู่เนี่ย บ่มีเต็นท์หนีนะครับ นั่งขโมยขี้เมียอยู่ รอลุ้นนะครับ ยาก็อย่าลืมให้เด้อพี่น้องสามมื้อสี่มื้อให้ทีหนึ่งเพราะว่าฝนตกดู แต่สมมุตินี้ฝนเศร้าตกละแค่นี้ล่ะ ในสองมื้อนี้ละฝนบ่ตกนะครับ เอาเอาซ้ำนี้ละพี่น้องคลิปนี้ก็เอาซ้ำนี้เด้อ รอลุ้นมื้ออื่นนะครับ ก่อนจากลากันอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องสวัสดีครับ